ครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟบิตคอยน์นะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อดูกราฟเท่านั้นนะครับอัปเดตราคาไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับอ่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมอ่าบิตคอยน์นะครับก็อ่าก่อนหน้านี้นะครับขึ้นไป test ที่แถวๆสี่หมื่นหกร้อยนะครับทำจุดสูงสุดอยู่นะครับผมของวันนี้เลยแล้วก็ทุบลงมาผมอ่ามีคิดว่าน่าจะย่อลงมาได้นะครับเพื่อนๆแถวๆผมกลัว สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย มากเลยนะครับ กลัวมากๆเลยนะครับแต่โอเคเดี๋ยวมาดู time frame นี้ด้วยกันนะครับที่ผมตีกรอบไว้นะครับเขาทุบลงมา รอรับแถวๆโซนนี้นะครับผมคิดว่านะครับ ถ้าเราดู time frame ของ ตอนนี้มาทิ้งขยะนะครับผมก็ทำคลิปไปด้วยอ่าตอนนี้ time frame เอ็ม สามสิบ นะครับเขาจะท่องย่อลงมาอ่าโซนนี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้น stochastic นะครับผม overbought หรือหรือที่เรียกว่าอยู่สูงมากๆแล้ว ขายมาอ่าซื้อมากเกินไปนะครับมันต้องย่อลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทุบแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ time frame เอส หนึ่ง เช่นกันนะครับอ่า time frame เอส สี่ ขึ้นอยู่นะครับส่วน time frame เอส หนึ่ง เนี่ยมันยังลงนะครับยังลงมาไม่สุดนะครับที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันต้องลงลงมาอีกดังนั้นแล้วกรอบแนวรับนะครับที่สำหรับผมนะก็อยู่โซนนี้เลยอยากได้ปลายไส้ก็ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย ห้าร้อย แบบนี้ครับแต่คิดว่าน่าจะย่อลงมาได้นะครับเพื่อนๆก็บอกแล้วว่าเด้งขึ้นไปนะครับผมลงต่อนะครับแต่ยังไงครับ week ครับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไงก็ขึ้นต่อ day ขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ week มันมีขัดแย้งอยู่นะครับยังลงไม่สุดที่ผมบอกว่ามันสามารถเยื้องออกข้างได้นะครับถ้าเกิดออกข้างได้ก็โอเคนะครับมันพยายามอยู่ในเส้น trend line ที่ผมตีไว้นะครับนี่คือโซนนี้เลยนะครับแนวรับก็อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆอ่า เอ็ม ห้า อยู่ล่างสุดนะครับพร้อมดึงขึ้นอ่า เอ็ม สิบห้า ยังลงไม่สุดนะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับยังลงไม่สุดนะครับขอย้ำนะครับแนวนี้นะครับมีโอกาสลงอีกนะครับผมนะ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับขออนุญาตยกยกราคาในตลาดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าใช้คุณก็ซื้อนะเพียงแค่พูดลอยๆไว้นะครับผมนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะ follow นะครับไม่ว่าจะ buy หรือ sell ก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับแต่ยังไงผมคิดว่ายังทุบอีกนะครับยังทุบอีกนะครับเพื่อนๆนะจนกว่าครับ week มัน sideway นะครับครับ week จะออกข้างแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับออกข้างส่วนนี้นะครับไอ้ตรงนี้มาลงถึงล่างก่อนแล้วก็จะกลับตัวตีขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับหวังว่าอ่าเนี่ยมันมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเสียงดังนะครับผมไปทิ้งขยะมานะครับ โอเคแป๊บนะครับ โอเคนะครับเป็นแบบนี้นะครับ pattern เป็นแบบนี้ดังนั้นแล้วต้องหากรอบนะครับว่าเขามีโอกาสรับอยู่ที่โซนไหนได้บ้างนะครับโซนปลายไส้อยู่โซนนี้เลย สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลงมานะครับผมแล้วก็เนี่ยลงมาแบบนี้แล้วหาจะตีขึ้นไปก็ได้นะครับ นี่คือการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ขอย้ำนะครับ time frame สั้นๆเนี่ยเด้งขึ้นได้นะครับ time frame สั้นๆนะครับ นี่คือโซนแนวรับของ เอ็ม สิบห้า นาทีนะครับ โซนนี้เลยไส้ของไส้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย นี่แหละครับนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวของในนี้หน่อยนะครับ ในนี้หน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ถ้าดู time frame week แล้วเนี่ยมัน มันไม่น่ารักเลยนะครับ มันมันไม่น่าไม่น่ารักเลยนะครับผมนะ ถ้าเกิด week นี้ยาวแบบแท่งนี้น่าเดือดร้อนมากนะครับ ตรงนี้หนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตรงเนี้ย แล้วก็หนึ่งลงลงอีกนะเรียบร้อยเลยนะครับ ประมาณสักสามหมื่นสี่นะครับ น่ากลัวมากๆเลย นะครับ แต่ยังไงก็คิดว่า time frame สั้นนะครับ ดึงขึ้นได้นะครับ ตัวที่ผมทั้งรอรออยู่นะครับ ผมในในส่วนตัวนะครับ ก็ สตาร์นะครับสตาร์ผม ต่อให้มันขึ้นไปผมก็ไม่ได้ราคานะวันนี้นะผมรอสตาร์แถวๆโซนนี้หนึ่งหนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งตัวเนี้ยหนึ่งหนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งแปดสี่นะครับผมจะรอนะครับลงมาอีกนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนตัวที่กระชากได้ร้อนแรงก็คือตัวของ บี บี ดอทนะครับก็เคยทุบลงมาเมื่อตอนเช้านะครับ ตอนนี้ดึงขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาอีก รอรับแถวแถวโซนนี้นะครับผมนะสองหนึ่งแปดนะครับก็มีโอกาสนะครับผมถ้าเกิดลงมานะครับด่านแรกก็จะเป็นสองสามศูนย์นะครับอ๋อตัวนี้เป็น future นะครับเพื่อนๆ future นะครับผมส่วนตัวคิชูนะครับผมก็อยากจะรับเหมือนกันนะครับ อยากจะรับอยู่แถวโซนนี้นะครับผมหนึ่งสามศูนย์นี่แหละครับ เนี่ยหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับผมเมื่อกี้ทุบมาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งสามสี่นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นกลับ นะครับผมก่อนลุ้นกันต่อไปครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเสียงรถมันดังนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอาจจะเอา ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปปรับใช้นะครับ เพราะผมเองไม่ได้จบการเรียนการสอนให้ใครเพื่อที่จะฟังให้รู้เรื่องนะครับ ผมเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะสอนใครนะครับ ผมเพียงแค่ว่าเอาพูดในฉบับของตัวเองนะครับ ไม่ได้เรียบเรียบเรียงจากกอไก่ถึงงอนกฮูกนะครับ ผมนะก็เอาตามสถานการณ์เลยนะครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมอยากจะเคาะเหลือเกินนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยากจะเคาะเหลือเกินนะครับ รับอยู่หรือเปล่า นะครับ เป็น pattern แบบนี้มันโหดร้ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ